เดี๋ยวเราจะไปอุทัยธานีกันค่ะ วันนี้ลุยเดี่ยวนะคะ ดูสิว่าเส้นทางจะเป็นยังไงค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยกับความภาพสั่นของทั้งคลิปเลยนะ เกาลืมปิดกันสั่นอ่ะ เกาขอโทษ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยนะ วันนี้เราจะไปเที่ยวอุทัยธานีกัน เส้นทางที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ ขาไปเราจะใช้ถนนสายเอเชียนะ ซึ่งเส้นนี้จะผ่านหลายจังหวัดมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท และก็จะเข้าสู่จังหวัดอุทัยธานี ส่วนขากลับนั้นเราจะกลับโดยใช้เส้นทางด่านช้างสุพรรณบุรีนะ ขาไปจะใช้ระยะทางประมาณ 200 กว่ากิโล ใช้เวลาแค่ 2-2 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงจังหวัดอุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ปาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกรัง ตลาดนัดดังโคกระบือแล้วนะ สำหรับจุดเช็คอินจุดแรกในวันนี้ก็คือตลาดเก่าสแกกรัง หรือถนนคนเดินตรอกโรงยา แต่ก่อนมีคนจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วก็เป็นแหล่งสูบฝิ่นที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ปัจจุบันนั้นแนะนำให้มาวันเสาร์เย็นนะคะ เพราะว่ามีถนนคนเดิน มาเดินเล่นแล้วก็ชมเสน่ห์ของบ้านเรือนไม้เก่าๆกันได้นะ ขี่มาเรื่อยๆ สายตาก็เหลือบไปเห็นไพพันธุ์ต้นตำรับขนมปังสังขยา เดี๋ยวเราจะมาตามกันค่ะทุกคน ไปหาที่จอดรถเดินเล่นกัน ตอนนี้เราก็มาจอดรถที่ตลาดเช้าเทศบาลอุทัยธานีนะ มาถึงตลาดก็เริ่มจะวายแล้ว มาสายอะเนาะ ตลาดเนี้ยเห็นวิวแม่น้ำสแกกรังเลยนะ อีกฝั่งของแม่น้ำก็เป็นวิวของวัดอุโบสถาราม หรือวัดโบสถ์ เป็นศาสนสถานเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองอุทัยธานี มาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลย สวยงามมากๆเลยนะทุกคน ใครมาอุทัยก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระและเก็บภาพสวยๆกันนะ ขี่รถมานาน เริ่มหิวแล้วล่ะ เรารีบเดินไปร้านขนมปังสังขยากันดีกว่า กลัวของหมดแล้วจะอดกินนะนะ
ร้านอยู่ตรงนู้น
มาถึงแล้ว ไพพันธุ์ต้นตำรับขนมปังสังขยาอุทัยธานี
มีของไหมคะ ขนมปังค่ะตอนนี้มีคิวบ่าย
ได้ตอนบ่าย โอ้ไม่
อ๋อได้บ่ายเลยเหรอคะอ๋อ
สรุปว่าอดกินนะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ใครไม่อยากพลาดโทรมาสั่งก่อนมานะ ย้อนกลับไปดูเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะ
เอาเป็นว่าอดกินนะคะ ขนมปังสั่งตอนนี้ได้กินบ่าย แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่อื่นต่อ อดกิน ไปร้าน ริมน้ำสแกกรังไปนั่งชิมกาแฟดีกว่า ไปนั่งชิลตรงนั้นดีกว่าเนาะ ไปค่ะ
ร้านที่เราจะไปก็คือร้านมุมสแก ไปถึงก็ขึ้นไปชั้น2เลยนะ สั่งอาหารแล้วก็ออกมานั่งรอจิบกาแฟพร้อมชมวิวสวยๆริมแม่น้ำสแกกรังกันเลย
ตอนนี้เราก็มานั่งชิลริมแม่น้ำ สแกกรังใช่ไหม กิน กาแฟ คาปูชิโน่เย็นนะคะ นี่โรตี ขอไปเติมพลังก่อนนะ
เติมพลังเสร็จแล้ว ออกเดินทางไปจุดเช็คอินจุดที่2กันเลยดีกว่า นั่นก็คือหุบป่าตาด ระยะทางจากตรงนี้ไปหุบป่าตาดก็ประมาณ 50-60 กิโลเมตรนะ หุบป่าตาดอยู่ที่อำเภอลานสัก ค้นพบโดยหลวงพ่อทองหยด เขาบอกว่าภายในหุบป่าตาดเนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นตาด ซึ่งก็คือต้นไม้ตระกูลปาล์มนะ ผาหินที่เป็นหินงอกหินย้อย แล้วก็ต้นไม้แปลกๆที่หายากเสมือนหลุดไปในยุคดึกดำบรรพ์เลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ถึงแล้วหุบป่าตาด สำหรับผู้ใหญ่ค่าบัตรเข้าชม 20 บาท ซื้อที่ด้านหน้าได้เลยนะ
มาคนเดียวค่ะ มาคนเดียวค่ะ
นี่มาจากไหนครับพี่
กรุงเทพค่ะ คันเดียวคนเดียว ขอบคุณค่ะ
สะดวกดีนะสบายดี
ค่ะ
ลุยเลย
หลังจากที่ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่แล้วก็อย่าลืมขอยืมไฟฉายจากน้องๆด้วยนะทุกคน เพราะข้างบนจะมีส่วนที่เป็นถ้ำมืดๆระยะทางสั้นๆอยู่ด้วยนะ และต่อจากนี้เราก็กำลังจะนั่ง time machine ไปสู่โลกดึกดำบรรพ์แล้ว และถ้าเรามาในช่วงหน้าฝน เราก็จะได้เจอกับเจ้าตัวนี้นะ กิ้งกือมังกรสีชมพู ซึ่งค้นพบที่นี่ที่แรกของโลกเลยนะทุกคน เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เห็นไหม เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตก ความชื้นน้อย มันก็จะไม่ค่อยออกมานะทุกคน
โอ้
ในที่สุดเราก็ได้เจอกิ้งกือมังกรสีชมพู นอนน่ารักมากๆเลยนะ สีสันสดใสมากเลย ชมความสวยงามของหุบป่าตาดกันแล้ว ก็ไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ที่ต่อไปสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย จุดนี้ห่างจากหุบป่าตาดไปอีกแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ วิวสวยแบบนี้ก็ขอเก็บภาพสักแป๊บนะ ขี่รถออกมาได้หน่อย ก็เอ๊ะ กุญแจอยู่ไหน จอดรถดูซิ เมื่อกี้เก็บไว้ในซิปแล้วนี่นา ข้างหลังหรือเปล่า อยู่ในกระเป๋า อยู่ซิปไหน เอ๊ะ หรืออยู่ใต้เบาะ ตายแล้วหากุญแจไม่เจอ ดูอีกทีซิ ใต้เบาะมีไหม ข้างหลัง ฮือ กุญแจหายไปไหน ขอหากุญแจก่อนนะทุกคน
ตกใจหมดเลยว่ากุญแจหาย เก็บไว้คนละช่องซิปกระเป๋าเสื้อมันซิปเยอะเกิน คน กลับไปแล้ว ไปค่ะไปกันต่อ
ที่ต่อไปก็คือฝายกั้นน้ำปางสวรรค์หวัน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  ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ 40-45 กิโลเมตรนะ ป้าไปกันเลย เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ที่อุทยานก็บอกมาว่าฝนไม่ตก ไม่รู้ว่าที่เนี่ยจะมีน้ำหรือเปล่า หลายๆคนมาน้ำไม่มีเด้อ เรามาลุ้นกัน ถึงแล้วนะ จอดรถแล้วลงไปดูกัน เซอร์ไพรส์ เราเจอน้ำนะทุกคน สวยมากๆเลย สำหรับชาวโซเชียลนะ แวะมาถ่ายรูปเก๋ๆตรงนี้เพื่อโพสต์ลงโซเชียลชิคๆได้เลยนะ บรรยากาศโคตรชิลเลยอะ ออกจากฝายมาก็ขอขี่รถเล่นแป๊บนะ โว้วโว้ว จากตรงนี้ไปอีก 25-30 กิโลเมตร ก็จะถึงต้นไม้ยักษ์ ซึ่งเป็นที่เช็คอินที่ถัดไปของเรา ต้นไม้ยักษ์อยู่อำเภอบ้านไร่ชุมชนบ้านสนำ มีอายุหลายร้อยปี เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าต่อชุมชน ไม่มาชมให้เห็นกับตาแล้วจะเสียใจนะ มาถึงที่เช็คอินจุดสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะ นั่นก็คือถ้ำเขาวง เนื่องจากอย่างที่บอกเตรียมตัวมาไม่ค่อยดี ภาพทั้งชุดลืมเปิดกันสั่น เมมจะเต็มอีกเรื่องนึงก็คงไม่แปลกเนาะ แต่ก็อยากทำคลิปเก็บไว้ดูขำๆ ยังไงก็ขอจบด้วยภาพบรรยากาศของถ้ำเขาวงด้วย2ภาพนี้แล้วกันนะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า จะเตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้ ขอบคุณทุกคนนะที่ชมกันจนจบ ที่สำคัญต้องขอบคุณตัวเองที่ลุกออกจากเตียงนอนมาเปิดโลกใหม่ๆในวันนี้นะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะทุกคน SleepMoreLater จะพาทุกคนไปไหนติดตามกันได้เลย